เพื่อนๆมีกันหรือยังคะ ไม้ฮอตสุดฮิต ฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งด่างค่ะ เป็นไม้ที่เคยมีราคาสูง ใบละ แปดร้อย เก้าร้อย แต่ต้องด่างนะคะ และด่างสวย นั่นเป็นเรื่องราวในอดีตนะคะ แต่ปัจจุบันด่างสวยยังไง ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยค่ะ เรามาดูฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งด่างของเราที่ป้าแก้มทำไว้ค่ะว่าจะสวยขนาดไหน ฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งด่าง เป็นไม้ฟอกอากาศที่มีความสวยครบครัน รูปร่างที่เหมือนกุ้ง เวลาโดนลม จะแกว่งไกวเหมือนกับมีชีวิตชีวามากค่ะ คล้ายกับมีกุ้งตัวน้อยๆมาเกาะอยู่ตามฝาผนังบ้าน หามาปลูกกันนะคะ ฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งด่างค่ะ